หืม
เชฟอยากกินฝรั่งแช่บ๊วยอะทำให้หน่อย
ได้จัดให้นี่กี่กิโล
สามกิโล
สามกิโล โอเค เราจะแช่ตอนที่น้ำบ๊วยเย็นแล้ว เดี๋ยวเราแช่ไว้สักคืนนึงนะครับ ในตู้เย็นครับ เป็นไง
อืม
เป็นไง
อร่อยอ่ะเชฟ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะคะ อืม